ได้เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดค่ะ พาคุณผู้ชมไปชิมเมนูที่เจ้าของร้านการันตีมาเลยนะคะว่า นี่เป็นเมนูหนึ่งเดียวในโลก ดีดีกำลังพูดถึงก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรชามยักษ์ มาพร้อมกับเมนูจานเด็ดบิ๊กสามใจที่ต้องใช้สองคนเสิร์ฟไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชม โอ้โห นี่นี่นี่ใหญ่ยักษ์ถึงขนาดที่ต้องใช้พนักงานเสิร์ฟถึงสองคน ยกมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะลูกค้า สมกับชื่อก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรชามยักษ์ของร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรีนะคะที่มีเพียงชามเดียวในโลกนะคะเขาการันตีมาแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวว่าสะดุดตาแล้วมองไปรอบๆร้านก็ยังพบกับสัญลักษณ์เมืองราชบุรีนั่นก็คือโอ่งมังกรมาตกแต่งร้านไม่ว่าจะเป็นชามก๋วยเตี๋ยวถ้วยเครื่องปรุงแก้วน้ำโต๊ะหรือแม้แต่เตาต้มหม้อน้ำซุป เราไปเจอคุณวันดีอุทยานหรือว่าคุณอ้อมคุณอ้อมอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะว่าต้องการตกแต่งร้านก๋วยเตี๋ยวในแบบฉบับเมืองราชบุรีจึงนำโอ่งใส่น้ำลายมังกร
ใหญ่ที่สุดคือเซตบิ๊กของที่นี่นะคะจะมีแค่เซตเดียวนะคะ
ขนาดที่ใช้กันตามบ้านของคนทั่วไปนี่แหละค่ะมาตกแต่งร้าน
จะมีชามแค่ลูกเดียวสอง
ส่วนสูตรก๋วยเตี๋ยวก็สืบทอดมาจากคุณแม่ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเสียงของคุณวันดีกันสักหน่อยค่ะ
ค่ะก็ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็จะเปิดมาปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ความเป็นมาของร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งก็คือคุณแม่เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาสามสิบปี ทีนี้เห็นว่าเออคุณแม่ค่ะ แบบอายุเยอะแล้วก็เลยมาสืบทอด การขายก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะคะ
ทำไมร้านถึงได้ชื่อโอ่งมังกร
ก็เออเป็นเอ่อโอ่งของราชบุรีที่มันถูกลืมไปนานแล้ว เราก็เลยเอาสินค้าของราชบุรีค่ะ มาเป็นจุดขายของของของที่ร้าน
นี่แหละค่ะส่วนก๋วยเตี๋ยวนะคะก็มีให้เลือกตั้งแต่แบบธรรมดาชามละ สี่สิบ บาทนะคะไปจนถึงแบบชุดที่มีให้เลือกหลายขนาดนะคะแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นชุดเดียวใบเดียวในประเทศไทยหรือในโลกเลยก็ว่าได้นั่นก็คือชุดที่เราให้ดูไปตอนต้นนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรชามใหญ่หรือเมนูบิ๊กสามใจนะคะที่ใช้คนเสิร์ฟถึงสองคนชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณวันดีมาแนะนำอีกสักรอบค่ะ
ส่วนเซตใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่ที่สุดคือเซตบิ๊กของที่นี่นะคะ จะมีแค่เซตเดียวนะคะ จะมีชามแค่ลูกเดียวของเอ่อราชบุรีที่ปั้นขึ้นมาได้เท่ากับอ่างบัวค่ะ จะมีเส้นให้ทั้งหมดห้าถาดนะคะ แล้วก็น้ำฟรีแปดโอ่งน้ำซุปจะเป็นสามน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็จะมีเป็นให้เลือกน้ำแดงน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟไก่ตุ๋นมะระเซตนี้จะเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดของที่ร้าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับมา สิบถึงสิบห้า ท่านค่ะ
เน้นย้ำนะคะว่าที่เห็นอยู่นี้มีเพียงชามเดียวในร้านเป็นแบบชุดเดียวเลยนะคะอยากทานแบบนี้ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะเห็นแบบนี้แจกพิกัดนะคะใครที่อยากจะมาลิ้มลอง ก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรีไปกันได้เลยนะคะร้านนี้พิกัดอยู่ถนนสายราชบุรีเจดีย์หักเขางูห่างจากถนนเพชรเกษมไปเจ็ดร้อยเมตรนะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่หกโมงเช้ายาวไปจนถึงห้าโมงเย็นอย่าลืมนะคะเมนูบิ๊กสามใจที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยใหญ่ๆตรงกลางนี้นะคะต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะถึงจะได้รับประทานกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ